แพททนไม่ไหวหลุดปากลั่นใส่แจ็คเรียกว่าไปเล่นกับหลานๆในวงการบันเทิงคนไหนทำเอาโฮลั่นบ้านแตกสำหรับนักแสดงตลกและพิธีกรแจ๊ค เฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์หรือที่รู้จักกันในนามแจ็คแฟนฉันที่ครั้งหนึ่งแจ็คแฟนฉันได้มีโอกาสไปร่วมรายการกับแพท ณปภาไม่วายแจ็คแฟนฉันดันไปป่วนในรายการอุ้มน้องเรซซิ่งที่กำลังงัวเงียโดยทางรายการได้เผยคลิปสั้นๆที่ไม่ได้ออกอากาศซึ่งเป็นคลิปที่แจ็คอุ้มน้องเรซซิ่งเข้ามาในสตูดิโอที่กำลังถ่ายทำหลังจากเพิ่งตื่นนอนซึ่งน้องเรซซิ่งมีท่าทางงัวเงียจนกระทั่งแจ็คแกล้งจนถึงกับร้องไห้โฮหนักกว่าเดิมจนสาวแพทหน้าเสียขอลาจากการทำงานก่อนรีบอุ้มน้องเรซซิ่งออกไปจากสตูดิโอซึ่งก่อนจะออกไปนั้นแพท ณปภายังหันมาพูดใส่แจ็คแฟนฉันแบบชัดถ้อยชัดคำว่าเวนจนเจ้าตัวสะดุ้งไปเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณค่ะ